สวัสดีครับทุกคน KJ Wingman นะครับ คลิปนี้ผมมีเพื่อนใหม่มาแนะนำให้รู้จักนะฮะ เออ ก็ที่มันผ่านมานี่คือแบบเวลาตอนที่ผมซ้อมนี่นะ อยากจะมีคู่หูซ้อมที่แบบรู้ใจกัน แล้วก็สไตล์เดียวกันมาตั้งนานแล้ว เพื่อไม่เสียเวลาไปทำความรู้จักกับเขากันเลยครับ โย เข้ามาได้แล้ว ขอแนะนำให้รู้จักไอ้ไก่แจ้อีกหนึ่งคนนะครับ ไปเจอกันอีก multiverse หนึ่งเลยตามมันมาเที่ยวนะฮะ ก็ด้วยความที่มีคู่หูแล้วตอนนี้เดี๋ยวเรามาซ้อมควงกระบองด้วยกันสั้นๆ สักคลิปหนึ่งนะครับ ไปเลยข้างล่าง โอเคครับ มาลุยกันเลย
I wanna taste the pain. I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space, 'cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame, and she look better in bed. And I'ma rock this life till I take my last breath. I wanna make a change. I got one life left, so I'm gonna go down swinging, don't you forget. Everything is so boring. Can't get up in the morning.
ก็พอหอมปากหอมคอนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเปิดจักรวาล KJ Twins นะครับ มี สอง คนมีเพื่อนซ้อมแล้ว คลิปที่เหลือหลังจากนี้ก็จะตามมาเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งไอ้ไก่แจ้อีกคนนึงก็มันยังเป็นใบ้อยู่นะครับ ตอนนี้มันยังพูดไม่ได้เดี๋ยวผมจะสอนให้มันพูดให้เยอะขึ้นนะครับผม โอเค เปิดจักรวาล อี พี แรก KJ Twins บ๊ายบายครับ